สวัสดีค่ะ เข้าสู่การเจาะลึกประเด็นสุขภาพกับเรานะคะ ช่วงนี้เออน่าจะพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ไข้หวัดใหญ่กับโควิด สิบเก้า นี่กลับมาระบาดพร้อมกันอีกแล้ว หลายคนก็เลยกังวลนะคะ มีคำถามน่ากลัวๆว่า เอ๊ะไวรัสสองตัวนี้มันจะแบบผสมกัน กลายเป็นตัวใหม่ที่ร้ายกว่าเดิมได้ไหมคะ
อ่าครับ เป็นคำถามที่เอ่อได้ยินบ่อยเหมือนกันครับ ช่วงนี้ ขอตอบให้ชัดๆ ตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ครับ คือไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เป็นโคโรนาไวรัส กับไวรัสไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่าเนี่ยเขาเป็นไวรัสคนละตระกูลกันเลยครับ โครงสร้างพันธุกรรมนี้ต่างกันเยอะ ไม่สามารถจะมาแลกเปลี่ยนหรือรวมตัวกันเป็นไวรัสลูกผสมตัวใหม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเชื้อกลายพันธุ์ผสมกันนี่เอ่อคลายกังวลไปได้เลยครับ
โหโล่งอกไปหน่อยค่ะ แต่ถึงมันจะไม่ผสมกันนะคะ สิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญพูดถึงกันเยอะๆ แล้วก็น่ากังวลจริงๆ ก็คือ การติดเชื้อสองชนิดพร้อมกันในคนคนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นแหละครับคือประเด็นสำคัญที่เราต้องโฟกัสกัน หรือที่เรียกว่า co-infection ถึงไวรัสมันจะไม่รวมร่างกันก็จริง แต่ว่าการติดเชื้อสองอย่างพร้อม ๆ กันในคนเดียวเนี่ย อืม มันอันตรายกว่าติดอย่างเดียวเยอะครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ย โดยเฉพาะระบบภูมิคุ้มกัน ต้องสู้กับศึกสองด้านพร้อม ๆ กันเลย มันก็เลยเสี่ยงที่อาการจะรุนแรงขึ้น อาจจะเกิดการอักเสบมากๆ โดยเฉพาะที่ปอด แล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงกว่าติดเชื้อตัวเดียวด้วยครับ
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วเอ่อสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะที่ว่าระบาดหนักทั้งคู่เลย
ครับ ข้อมูลล่าสุดเลยจากกรมควบคุมโรค ปลายปลายพฤษภา หกแปด นี่ ก็ยืนยันเลยครับว่าทั้งสองโรคกำลังระบาดสูงจริง ๆ ตัวโควิด สิบเก้า สายพันธุ์หลัก เจ เอ็น วัน เนี่ย ปีนี้มีผู้ป่วยสะสมไปแล้วกว่า สองแสน รายนะครับ เสียชีวิตก็หลายสิบรายแล้ว เฉพาะสัปดาห์เดียวช่วงปลายพคที่ผ่านมานี่ เจอผู้ป่วยใหม่เป็นหมื่นๆเลยนะครับ
โห เยอะมากเลยค่ะ
ส่วนไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์หลัก เอ เอช วัน เอ็น วัน ก็เอ่อไม่น้อยหน้ากันครับ ปีนี้ผู้ป่วยสะสมก็ สามแสน กว่ารายแล้ว เสียชีวิตก็ตัวเลขใกล้ๆกับโควิดเลย
แล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้มันระบาดหนักขึ้นคะช่วงนี้
ปัจจัยเร่งก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็มีการรวมตัวกันเยอะๆ ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมา แล้วก็เปิดเทอมพอดี บวกกับช่วงนี้เข้าหน้าฝนด้วยครับ ก็เลยยิ่งระบาดง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วปัญหามันอยู่ที่อาการเริ่มแรกเนี่ยมันแยกยากมากเลยนะคะ ไข้ไอ เจ็บคอ ปวดเมื่อยอ่อนเพลียคล้ายกันไปหมดเลย แบบนี้พอจะมีข้อสังเกตเบื้องต้นไหมคะ ก่อนที่เราจะต้องไปตรวจ เอ ที เค หรือว่า พี ซี อาร์
ใช่ครับ อาการมันคล้ายกันมากจริง ๆ ต้องตรวจถึงจะยืนยันได้นะครับ อันนี้สำคัญ แต่ก็พอมีข้อสังเกตอยู่บ้างนะครับ แต่ต้องย้ำว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยมักจะเริ่มด้วยไข้สูงปรี๊ดเลยทันทีทันใด อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาจจะดูรุนแรงกว่า
อ๋อ ไข้สูงทันที
ครับ ส่วนโควิด สิบเก้า เนี่ยเอ่อช่วงแรก ๆ ไข้อาจจะต่ำๆ หรือบางคนไม่มีไข้เลยก็ได้นะครับ อาจจะมีอาการไอต่อเนื่อง หรือบางคนจะรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้นหลังจากผ่านไปสัก ห้า วัน ส่วนอาการที่เคยฮิตๆอย่างไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส อันนี้พบน้อยลงในสายพันธุ์หลังๆ แล้วครับ
ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญมากๆ คือต้องคอยสังเกตสัญญาณอันตราย ถ้ามีอาการแบบนี้คือต้องรีบไปหาหมอทันทีเลย
ถูกต้องที่สุดครับ อันนี้สำคัญมาก สัญญาณอันตรายที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือ หายใจลำบาก หอบเหนื่อย เจ็บแน่นหน้าอก หรือมีอาการเวียนศีรษะ สับสน ซึมลง ไข้สูงมากๆ อย่างเกิน สามสิบเก้า องศาเซลเซียส หรือสังเกตเห็นริมฝีปากใบหน้าเริ่มเขียวคล้ำ หรือว่าโรคประจำตัวเดิมมันแย่ลง อันนี้อย่านิ่งนอนใจเด็ดขาดครับ รีบไปพบแพทย์ด่วนเลย
ค่ะ แล้วมีกลุ่มไหนบ้างคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยกับความเสี่ยงจากการติดเชื้อร่วมหรือ co-infection แบบนี้
ครับ กลุ่มเสี่ยงหลักๆ ที่จริง ๆ เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ยังคงเป็นกลุ่มเดิมที่ต้องระวังเป็นพิเศษมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหญิงตั้งครรภ์โดยเฉพาะอายุครรภ์สี่เดือนขึ้นไป เด็กเล็กมากๆครับ อายุ หก เดือนถึง สอง ปี แต่จริง ๆ แล้วกลุ่มเด็ก ศูนย์ถึงเก้า ปีนี้ป่วยเยอะทั้ง สอง โรคเลยนะครับ ช่วงนี้
ค่ะ
แล้วก็มีผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้ที่มีโรคเรื้อรังประจำตัว เจ็ด กลุ่มหลัก อย่างเช่น โรคปอดอุดกั้น หอบหืด โรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย มะเร็งที่กำลังรับเคมีบำบัด หรือว่าเบาหวาน รวมไปถึงผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง เช่น ทาลัสซีเมีย หรือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการแล้ว ผู้ที่มีภาวะอ้วนมากๆ น้ำหนักเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือ บี เอ็ม ไอ เกิน สามสิบห้า แล้วก็ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
โห หลายกลุ่มเลยนะคะ
ครับ กลุ่มเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดติดเชื้อร่วมขึ้นมาความเสี่ยงมันจะเพิ่มเป็น สอง เท่าเลยครับ ข้อมูลทางการแพทย์ก็ชี้ชัดนะครับว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่มักจะมาจากกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้แหละครับ แล้วภาวะแทรกซ้อนหลักๆ เลยก็คือปอดบวม
ชัดเจนเลยค่ะว่ากลุ่มเปราะบางนี้ต้องป้องกันตัวเองเข้มงวดมากๆเลย แล้วแนวทางการป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนล่ะคะคืออะไร
หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับในการป้องกันอาการรุนแรง แล้วก็ลดความเสี่ยงเสียชีวิตก็คือวัคซีนครับ ต้องฉีดทั้งสองชนิดเลย
วัคซีนทั้งสองตัวเลย
ใช่ครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยควรฉีดปีละหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งปกติกรมควบคุมโรคเขาก็จะมีการรณรงค์ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกปีอยู่แล้ว ส่วนวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็แนะนำให้ฉีดเข็มกระตุ้นปีละหนึ่งครั้งเหมือนกันครับ โดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด แล้วก็กลุ่มเสี่ยงอื่น ๆ
เหมือนเคยได้ยินข่าวดีมาว่า เราสามารถฉีดสองตัวนี้พร้อมกันได้เลยเหรอคะ จะได้ไม่เสียเวลาไปหลายรอบ
ใช่เลยครับ อันนี้เป็นข่าวดีมากๆ แล้วก็สะดวกมากด้วยครับ คือทางคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยเขาแนะนำว่าสามารถรับวัคซีนทั้งสองชนิด พร้อมกันในวันเดียวกันได้เลยครับ
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
ครับ แค่ฉีดกันคนละแขนเท่านั้นเองครับ ก็เป็นวิธีสร้างภูมิคุ้มกันที่เอ่อสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพดีมาก แต่ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการการ์ดไม่ตกเรื่องมาตรการป้องกันพื้นฐานอื่น ๆ ด้วยนะครับ
มาตรการพื้นฐานที่ว่าก็คือ ล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากในที่คนเยอะๆ หรือเวลาเราป่วยๆ เว้นระยะห่าง ถ้าป่วยก็หยุดพักใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ วัคซีนเนี่ยช่วยลดความรุนแรงได้เยอะ แต่มาตรการพื้นฐานเหล่านี้มันช่วยลดโอกาสที่เราจะไปรับเชื้อมาตั้งแต่แรกเลย เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างต้องทำควบคู่กันไปครับจะดีที่สุด
สรุปแล้วนะคะ การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ร่วมกับไข้หวัดใหญ่เนี่ย ถึงแม้ว่าไวรัสมันจะไม่ได้ผสมพันธุ์กันกลายเป็นเชื้อตัวใหม่ก็จริง แต่ว่าการติดเชื้อร่วมหรือ co-infection เนี่ย มันน่ากังวลจริง ๆ นะคะ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตได้
ใช่ครับ น่ากังวลจริง ๆ ครับ ดังนั้นสิ่งที่เราทุกคนควรจะทำเลยก็คือ ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดด้วยการไปฉีดวัคซีนครับ ทั้งสองชนิดเลย แล้วก็อย่าประมาท ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังอยู่เสมอหมั่นสังเกตอาการตัวเอง ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะติดเชื้อหรือเปล่า ก็ควรจะตรวจหาเชื้อ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
โควิดที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยมาก ๆ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่อาการน้อย ๆ เขาอาจจะไม่ได้ไปตรวจหาเชื้อกันแล้วคำถามชวนคิดก็คือว่า ในเมื่อสถานการณ์จริง ๆ มันอาจจะมีผู้ติดเชื้อมากกว่าที่เราเห็นในสถิติเยอะเลย การที่เราแต่ละคนจะยังคงไม่ประมาท ดูแลป้องกันตัวเองอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็รับผิดชอบต่อส่วนรวมต่อไปเนี่ย มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ ในการที่เราจะเตรียมพร้อมรับมือกับโรคระบาดที่มันอาจจะวนกลับมาอีกในอนาคต ฝากไว้ให้ลองไปคิดพิจารณากันดูนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ